มาแล้วค่ะสรยุทธไบรท์ไก่ภาษิตนั่งโต๊ะอ่านข่าวแห่เม้นทะลักกันเลยทีเดียวละค่ะสืบเนื่องจากวันที่ 14 มีนาคม 2564 นายสรยุทธสุทัศนจินดาอดีตพิธีกรรายการข่าวได้รับการพิจารณาพักโทษโดยเหตุพิเศษโดยเข้าสู่กระบวนการของคุมประพฤติใส่กำไลอิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวจนกว่าจะครบกำหนดโทษค่ะเป็นระยะเวลากว่า 2 ปี 4 เดือนคือตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม 2564 ไปจนถึงวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 ค่ะและต้องรายงานตัวกับกรมคุมประพฤติตามกำหนดจนกว่าจะพ้นโทษส่วนออกไปในโลกภายนอกจะทำงานหรือไม่เจ้าตัวก็บอกว่าก็ขอคิดก่อนครับเพราะผมเนี่ยไม่ได้ทำงานมาถึง 5 ปีในยุคนั้นผมทำในยุคที่คนไม่ดูข่าวทำให้คนหันมาดูข่าวผมก็ยังงงๆขอกลับไปคิดไปปรับตัวก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะคะว่าจะกลับไปทำงานกับรายการข่าวที่ช่อง 3 เหมือนเดิมล่าสุดด้านผู้ประกาศข่าวอย่างไก่ภาษิตได้โพสต์ภาพวันนี้ที่ทุกคนรอคอยเป็นภาพที่สรยุทธไบร์ทและไก่ภาษิตนั่งร่วมโต๊ะในการอ่านข่าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหนึ่งค่ะพร้อมทั้งระบุว่าพี่ยุทธมาแล้วครับท่ามกลางแฟนคลับแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้นั่นเองค่ะ